EP สองแล้วนะทุกคน
Hero Watch
EP สองนะเดี๋ยวจะไปเล่นสนามเด็กเล่นกันก่อนเดี๋ยวนี้ก็ใกล้จะกลับแล้วนะทุกคนยังไม่ได้ไป เออตรงนั้นเลยอ่ะ ไปเล่นสนามเด็กเดี๋ยวก็ต้องกลับแล้วอ่ะทุกคน
อยากอยู่โตอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่อยากอยู่ต่อ
อยู่ต่อไปเล่น อยากอยู่ต่อ
ชิว
ไปอยู่ต่อไปนานๆมันนั้นก็รู้สึกเบื่อว่าไหม
ว่า
ตรงท่านี้บ้าง
โอ้โหแม่นะ
ตรงนั้นคนก็เริ่มถอยลง
พาไปดูข้างนอก ไปพอพาไปดูข้างนอกหน่อยดิ น่ากลัวมาก
ไปเราเพ่นเพ่นเพ่นไปทางนั้น อย่าไปทางนั้น มันมีหมา
เออว่ะจริงด้วย
นั่นโลกมืดมากโคตรมืด
อยากไปฝั่งตรงข้ามตรงนู้นน่ะ พี่พาว อยากไปฝั่งตรงข้ามตรงนู้นน่ะ
ไม่ไปตรงนู้นนะท่านนะนะ นั้นเราเคยไป
นี่
เช้าใส่เสื้อแขนยาวเกงขายาว
น้ำ ชิวเรเฟอร์
นอนไม่
เอพี
ขนาดอยู่ในห้องให้นอนไม่หลับหนาวเกิน
เออ ขอกินน้ำก่อน
นั่นแหละทำไมฝรั่งเขาถึงถึงติดตั้งเครื่องทำความอุ่นนั้น
เล่นต่อดีไหม
โอเคได้ตอบแล้วนะ
เพราะว่ามันถึงจะอยู่ในบ้านก็หนาว
อืม
นอนไม่ได้เลย
ถ้าทุกคนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะ บ๊ายบาย